โยว่าไงวัยรุ่น VIOS TRD Sport นะแต่งโคตรหล่อพร้อมกับชุดเครื่องเสียงเต็มลำครับพี่น้อง โคตรหล่อนะ All New VIOS TRD Sport ชุดแต่งรอบคันนะแต่งพิเศษจากโรงงานโตโยต้าเป็นโตพิเศษก็คือโต TRD Sport Evo ออกรถศูนย์บาท งวดผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย เข้าเครื่องเสียงเต็มลำชุดใหญ่ไฟวัดครับพี่น้องชมนะพ่อก็ไอเสมรถซิ่งทั้งเค มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับ เลขไมล์หลักหมื่นเกียร์ออโต้เครื่องเสียงนี่ประตูซีบานเต็มลำครับสะเดิดดากแน่นอนนะฟรีดาวน์ไปเลย ฟรีจองไปเลย ฟรีจัดไปเลย ฟรีโอนไปเลย เอาแถมอีกทันทีน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะโคตรหล่อนะชุดแต่งของ TRD โลโก้ TRD รถบ้านมือเดียวครับผมนะจัดออกรถจัดออกรถแค่ศูนย์บาท เหนืออีสานกลางใต้พี่น้องมาต้องมา บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว กับชุดแต่งรอบคันแบบซี่ กับเครื่องเสียงรอบคันแบบซี่ คุ้มบ่ครับพี่น้องครับ เบิ้งเอาครับนะเครื่องพันหาล่องแก้มซ้ายขวาน็อตไม่ขยับฝากระโปรงไม่ขยับ อันนี้กิ๊บมันหลุดเดี๋ยวเอามาใส่ให้จ้ะนะเครื่องโคตรนิ่งเลย โอ้โหโคตรสวย เครื่องเสียงสะเดิดนะรถบ้านมือเดียวชุดแต่งรอบคันนะปี สองพันสิบหก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหน้านกแก้วแบบซี่ ชอบไหมจ้าพี่จ๋า สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท เอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือ สี่แสนห้าพัน ปีแรกงวดผ่อน สี่พันเก้าร้อย หลังนั้นงวดผ่อน เจ็ดพัน บาท ตลอดสัญญา เอฟ ซี แคปหน้าจอ เอาส่วนลดไป สองหมื่น ครับ สั่งจองผ่านออนไลน์ เอฟ ซี พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่น เอาวีออสเครื่องเสียงเต็มลำออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พันเก้าร้อย วัยรุ่นเก้า